สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ คงจะไม่มีแฟนบอลชาวไทยคนไหนครับที่จะไม่รู้จักนักเตะคนนี้กวงไฮครับเขาคนนี้กำลังจะแยกทางกับฮานอย FC เมื่อสัญญาไม่ลงตัว เมื่อกองกลางตัวรุกทีมชาติเวียดนามกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นกับผลงานของกวงไฮครับเล่นวีลีก 6 ฤดูกาลโดยลงเล่น 125 นัดยิงได้ 34 ประตู ซึ่งเจ้าตัวเองตอนนี้อายุ 24 ปีครับเขาได้รางวัลวีลีก 3 ครั้ง 2 ถ้วยระดับซุปเปอร์คัพและบอลทองคำเวียดนาม เขายังเป็นปัจจัยสำคัญของทีมเวียดนามในการคว้ารองแชมป์ U23 เอเชีย AFF คัพ 2018 ซีเกม 2019 และเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2022 ครับซึ่งต้องบอกว่าข่าวนี้ครับแฟนฟุตบอลเวียดนามนี่ติดตามกันอย่างหนาหูเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายครับรวมทั้งแฟนบอลชาวไทยด้วยครับที่ให้ความสนใจว่ากวงไฮคนนี้จะไปอยู่ที่ไหนต่อและทางสื่อเวียดนามเองก็เลยมีการนำเสนอข่าวจากคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวไทยครับที่เขาบอกว่าแฟนบอลชาวไทยบอกว่ากวงไฮไม่เก่งเท่าชนาธิปและมีการยกตัวอย่างบางคอมเมนต์ครับบอกว่าถ้าไปเจลีกเนี่ยกวงไฮก็คงจะต้องเช็ดเก้าอี้อย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับระดับแฟนฟุตบอลเวียดนามถ้าได้ยินอย่างนี้พูดถึงอย่างนี้เกี่ยวกับนักเตะของเขาต้องมาคอมเมนต์แน่นอนครับเดี๋ยวเราไปฟังครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับเมื่อแฟนฟุตบอลชาวไทยบอกว่ากวงไฮไม่เก่งกว่าชนาธิปไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่ากวงไฮถือว่าแฟนเพลงชาวไทยเอ้ยไม่ใช่ครับน่าจะเป็นแฟนฟุตบอลชาวไทยมากกว่านะครับให้ความสนใจว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่พวกเขาใส่ใจและแค่พวกเขาใส่ใจก็ยังดีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเตะญี่ปุ่นแต่วีลีกไปทีไรไฟดับทุกทีอันนี้คงหมายความว่าไปทีไรก็ไม่ได้เล่นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังคงเห็นว่ากวงไฮเหมาะกับลาลิก้ามากกว่าที่ซึ่งผู้เล่นหลายคนได้รับอิสระอย่างมากและไม่มีเงื่อนไขสำหรับการเล่นฟุตบอลส่วนในเจลีกและเคลีกผู้เล่นต้องใช้ความแข็งแกร่งมากการวิ่งสำหรับกวงไฮอาจไม่เหมาะสมอาจไปในประเทศยุโรปเพื่อก้าวสู่ลาลิก้าโอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาตอบจากคอมเมนต์เมื่อสักครู่ครับเขาบอกว่าอย่าเอาชนะตัวเองในลาลิก้าคุณสามารถเริ่มต้นในดิวิชั่น 2 และ 3 ของสเปนได้เยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในความคิดเห็นก็ถูกต้องบางส่วนเช่นกันถึงแม้ว่ากวงไฮจะมีเทคนิคที่ดีแต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขายังไม่ดีเท่าชนาธิปที่เจลีกส่วนทางด้านของเคลีกต้องการความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ดีมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟนชาวไทยหลายคนแคร์กวงไฮมากเกินไป เจลีกและเคลีกสโมสรเยาวชนยุโรปล้วนใช้ความแข็งแกร่งความเร็วและการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เหมาะสมกับกองกลางตัวเล็กคนนี้ ก่อนอื่นตอบสักนิดนึงครับ พวกเราแคร์กวงไฮมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลาลิก้าเป็นลีกระดับหนึ่งของโลก ความฝันสูงสุดของผู้เล่นทุกคนในโลกคือเล่นให้เรอัลมาดริดและบาร์ซ่า เขาบอกว่าลาลิก้าเนี่ยเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์ที่คุณสามารถเล่นได้อย่างอิสระตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กวงไฮยิงประตูทีมไทย พวกคุณนะเยอะยิงไปหน่อย ตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง ดูกวงไฮเล่นเต็มแมตช์และในทัวร์นาเมนต์ไหนๆก็ได้ 90 นาทีจากสถิติ 2019 กวงไฮของพวกเราเนี่ยเล่นมากกว่าซูเปอร์สตาร์โรนัลโดหมายเลข 7 เลยนะ ตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็ลาลิกาซีก็โอเค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮทำไม่ได้เหมือนชนาธิปเหมือนว่าเวียดนามไม่แข็งแกร่งเท่าบราซิล หนึ่งคนคือผู้เล่นในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเจลีกและอีกหนึ่งคนคือผู้เล่นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในวีลีกหนึ่งคนราคา 1.5 ล้าน อีกหนึ่งคนก็แค่ราคา 400K ยูโร แชมป์ AFF ครับและซีเกมรวม 5 สมัย แชมป์ใหม่มีอีก 2 สมัยครับ กวงไฮไม่ต่างกับชนาธิปจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าฮานอยแข็งแกร่งมากคงได้เตะระดับเอเชียไปแล้ว และกวงไฮเก่งมาก เวียดนามก็ไม่แพ้ชนาธิปใน AFF ครับที่ผ่านมาอันนี้จริงที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันแย่มากไหมที่จะไปเล่นยุโรปแล้วนั่งเก้าอี้และดูเพื่อนร่วมทีมของคุณเตะ ใช่ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนที่อื่นอาจไม่ให้โอกาสคุณเล่น คุณจะต้องนั่งบนม้านั่งสำรองเหมือนคุณสมัครบริษัท คุณเก่งแต่เจ้านายปล่อยคุณนั่งเฉยๆและกินข้าวตอนสิ้นเดือน เพื่อจ่ายเงินเดือนและทำงาน กวงไฮก็เหมือนชนาธิปน้อย แต่ไม่แย่เท่ากับเวียดนามกับบราซิล เตะเจลีกได้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระดับปัจจุบันของกวงไฮอาจไม่ดีเท่าชนาธิปแต่การทดสอบในอนาคตอาจไม่แน่นอน จะประสบความสำเร็จในต่างประเทศหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับกวงไฮและความตั้งใจความพยายามของคุณ แต่ก็ยังมีอีกหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นโค้ชและผู้บริหารและก็เพื่อนร่วมทีมต่างๆ อีกหลายอย่างบลาบลาบลาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโลกของฟุตบอลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลชนาธิปเล่นได้ดีแค่กับคอนซาโดเลซัปโปโรสโมสรชั้นกลางของเจลีกและเพิ่งย้ายมาที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ส่วนกวางไฮเองไม่ได้ไปไหน เลยไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่เขาเป็นคนฉลาดและเลือกทางเดินชีวิตของเขาเอง แม้ว่าในขั้นต้นจะเป็นเพียงสโมสรในลีกยุโรปตอนล่าง เช่นฝรั่งเศสเยอรมันตราบใดที่เขาสามารถแสดงผลงานแสดงคุณค่าของตัวเองออกมาได้ สโมสรระดับสูงก็จะจับตาดูจากที่ 3 มาเป็นที่ 2 ต่อด้วยพรีเมียร์ลีกไปช้าๆ แต่ชัวร์วันหนึ่งแฟนฟุตบอลเวียดนามอาจเห็นนักเตะเวียดนามวิ่งบนสนามหญ้าที่มีชื่อเสียงอย่างสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสและเยอรมันก็คงจะดีมากตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกกับแฟนฟุตบอลไทยครับบอกว่าหยุดเพ้อเจ้อทีมนักเรียนญี่ปุ่น ทีมฟุตบอลสโมสรญี่ปุ่นยันขึ้นขึ้นลงลงรู้ไหมว่าฮานอยเนี่ยต้องการหักคอสโมสรญี่ปุ่นครับหักจริงๆแน่นอนครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเปรียบเทียบไม่เท่ากันระดับของกวงไฮกับชนาธิปหรือเวียดนามกับบราซิล การชมเชยให้เกียรติคือจิตวิญญาณของกีฬาแต่การเปรียบเทียบเช่นนั้นเป็นการดูหมิ่นตัวเองเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอบรองชนะเลิศที่ 2 ชนาธิปอ่อนแอกว่ากวงไฮเขาจะแสดงอะไรทำไมชนาธิปเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ช่วยไทยพาเข้ารอบคัดเลือกเวิลด์คัพและชนะนัดแรกในเวิลด์คัพล่ะครับตามนั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมไม่มีมายา มีผู้เล่นU23ของญี่ปุ่นหลายคนที่พ่ายแพ้ U23 ของเวียดนามในปี 2018 ในระดับเอเชีย แต่พวกเขาเหล่านั้นก็เล่นอยู่ในเจลีกแสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้เล่นเวียดนามมีระดับไม่น้อยกว่าผู้เล่นในเจลีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้เล่นทุกคนเมื่อไปเล่นต่างประเทศก็คือการมีทีมที่คอยสนับสนุนนอกเหนือจากความเชี่ยวชาญสำหรับผู้เล่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ดีกว่าผู้ชายบางคนที่เคยไปต่างประเทศมาก่อนในเวียดนามไม่ต้องเก่งกว่าชนาธิปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแน่นอนเขาไม่เหมือนกับชนาธิปเพราะทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองและเขามากกว่านั้นฉันสนับสนุนเสมอกวงไฮเหมาะกับU23เลสเตอร์มากกว่าแทนธนวัฒน์ <laughs> ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปคือใครคุณจะเปรียบเทียบกับกวงไฮได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอเคแฟนๆชาวไทยชนาธิปของคุณน่ะดีที่สุดแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปแข็งแกร่งมากเตะที่ญี่ปุ่นและวิ่งอย่างต่อเนื่องด้วยความเข้มข้นสูงผู้เล่นเวียดนามจำเป็นต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งทางกายภาพเพื่ออยู่ในทัวร์นาเมนต์ของญี่ปุ่นของเฟืองผ่าน J2 ทั้งหมดโดยเดินและวิ่งช้าๆเพียงแค่1/2ของผู้เล่น J2 ดังนั้นพวกเขาจึงถูกส่งกลับบ้านก่อนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ากวงไฮดีกว่าชนาธิปมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟนชาวไทยคงหมกมุ่นอยู่กับกวงไฮใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮคือกวงไฮและชนาธิปคือกวงไฮของคนไทยแล้วมาเกี่ยวอะไรกันนะครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าความมุ่งมั่นของกวงไฮที่จะออกไปจากวีลีกไปยุโรปเป็นเพราะเขาถูกกดดันให้พิสูจน์ความสามารถของเขาเมื่อเทียบกับผู้เล่นชาวไทยและถูกท้าทายจากผู้ชมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮอ่อนน้อมถ่อมตนขยันและก้าวหน้าครับมาเป็นคำขวัญเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้ากวงไฮเป็นคนไทยเนี่ยเรื่องราวจะแตกต่างกันออกไปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปแก่แล้วเพื่อนต่อมาบอกว่ากวงไฮให้ไปที่ญี่ปุ่นลองหน่อยนะครับและคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่าลาลิก้าเสมอเอาตามนั้นครับเอาที่สบายใจโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามยังไงก็เป็นกำลังใจกับกวงไฮครับจะไปเจลีกจะไปลีกสเปนจะไปเคลีกจะไปลีกยุโรปอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าไม่ไหวก็มาไทยลีกก็ได้นะครับไทยลีกของผมก็ไม่ธรรมดานะครับไทยลีกสุดยอดวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ